ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เอี่ยมละออสตาร์ Power Tech จำกัดนะคะ A.S. POWER TECH แตงโมค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงปากลำโพง หรือว่าเป็นปากเสียงแหลมที่ทุกคนรู้จักกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะตู้คอลัมน์ ตู้ Point source หรือว่าตู้ Line Array ล้วนแล้วแต่ต้องมีปากลำโพงเป็นส่วนประกอบสำคัญนะคะ ทีนี้ปากลำโพงแต่ละประเภทเหมาะกับตู้อะไร แล้วตู้ตัวนี้ควรใส่ปากอะไร แล้วปากตัวนี้ทำมาจากอะไรนะคะ ดูได้ที่คลิปนี้คลิปเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงวัสดุที่ใช้ในการทำปากลำโพงกันดีกว่านะคะ ตามท้องตลาดนะคะ เราจะเห็นปากลำโพงหลากหลายรูปแบบ หลากหลายวัสดุ แล้วที่สำคัญหลากหลายราคามากๆเลยนะคะ ในที่นี้นะคะเราจะหยิบยกมาด้วยกัน สาม วัสดุที่ใช้ในการทำนะคะ แบบที่หนึ่งค่ะ เป็นพลาสติกแบบ เอ บี เอส นะคะ หรือว่าเป็นพลาสติกที่ใช้ในเชิงอุตสาหกรรมมากที่สุด เพราะว่าราคาไม่แพงนะคะ แล้วมีความทนทานมีความแข็งแรงแล้วทนความร้อนได้ดีมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยตัวพลาสติก เอ บี เอส เนี่ยมันจะมีความมันวาวในตัวของมันนะคะ หล่อขึ้นรูปขึ้นมาก็คือจะเกิดความสวยงามนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะเห็นมากในปาก Point source เพราะว่าปาก Point source เนี่ยจะราคาไม่แพงนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองจ้า วัสดุตัวต่อไปนะคะ ตัวที่สองนะคะก็คือจะเป็นไฟเบอร์กลาสนะคะ ไฟเบอร์กลาสนะคะคือเส้นใยแก้วนะคะทำจากเส้นใยแก้วนะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีความหนาแน่นมากกว่า เอ บี เอส แน่นอน มีน้ำหนัก มีความแข็งแรง มีความทนทานมากกว่า เอ บี เอส แต่ราคาสูงมากนะคะ ราคาสูงมาก ข้อดีของมันนะคะ ก็มีเด่นๆเลยก็คือ เกิดการสะท้อนของเสียงในปากลำโพงนะคะ ได้น้อยกว่า เอ บี เอส นะคะ เราก็จะเห็นตัวไฟเบอร์กลาสเนี่ย ปากที่ทำจากไฟเบอร์กลาสเนี่ย เราก็จะไม่ได้เห็นแบบหลากหลายแบบเท่าไหร่เท่า เอ บี เอส เนอะ เพราะว่าต้นทุนในการผลิตต่อแบบเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ก็เป็นตัวอลูมิเนียมนะคะ นี่เสียงแบบนี้นะคะ เป็นอลูมิเนียมนะคะ ตัวนี้แน่นอนเลยว่าต้นทุนสูงกว่าใครเพื่อนเลยค่ะ แล้วราคาสูงกว่าใครเพื่อนเลยค่ะ แต่ว่าข้อดีของมันนะคะ เสียงสะท้อนในปากลำโพงเนี่ยจะเกิดน้อยที่สุดในบรรดาสองวัสดุข้างต้นที่เรากล่าวมานะคะ แต่ราคาเนี่ยถ้าเทียบกับ เอ บี เอส นะคะ ก็จะแพงเป็น สองถึงสาม เท่าตัวเลยนะคะ ก็จะนิยมเอาไปใช้ทำปาก Line Array นะคะ ตู้ที่มีราคาสูงๆส่วนมากก็นิยมเอาไปใช้ในปาก Line Array นะคะ ก็เป็นสามวัสดุที่เราเห็นกันในทั่วไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ประเภทของปากลำโพงนะคะ อย่างที่หนูเกริ่นไปข้างต้นนะคะ ว่าประเภทของปากลำโพงนะคะ มีด้วยกันอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งนะคะ ก็คือปากลำโพงแบบ Point source แบบนี้เลยค่ะ ปากลำโพงแบบ Point source นะคะ ก็มีได้ทั้งสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็ขนาดเล็กใหญ่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ขึ้นอยู่กับตู้ลำโพงของลูกค้าด้วยนะคะ ปากลำโพง Point source เหมาะกับอะไร แน่นอนว่าเหมาะกับตู้ Point source นะคะ ปากลำโพง Point source เหมาะกับตู้ Point source นะคะ เพราะว่าข้อดีของมันนะคะ จะมีมุมกระจายเสียงที่กว้างนะคะ มุมกระจายเสียงที่กว้างนะคะ ควบคุมทิศทางได้ง่ายนะคะ แต่ว่าเสียงเนี่ยจะไปได้ระยะใกล้ๆนะคะ ไม่ได้ไกลเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจึงนิยมใช้ในตู้ Point source นะคะ ก็เข้ามาดูกันใกล้ๆดีกว่าค่ะว่าปาก Point source ของเรานะคะ มีตั้งแต่น้องเล็กไปจนถึงพี่ใหญ่เลยค่ะ ตัวนี้นะ ถ้าใครกำลังมองหาแบบปากน่ารักน่ารักนะคะ ใส่ตู้คอลัมน์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ตู้คอลัมน์คือมาแรงแบบมาแรงมากนะคะ มาแรงในช่วง สองสาม ปีนี้นะคะ ก็ปากตัวนี้ประมาณ สี่ นิ้วกว่าๆหรือ ห้า นิ้วนะคะ ก็คือใส่คอลัมน์ ห้า นิ้วคือเสียงดีมากๆ ตัวนี้ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ตู้คอลัมน์นะคะ ส่วนมากก็จะใช้เป็น driver เสียงแหลมที่เป็นแบบขันเกลียว ตัวนี้ก็คือจะมาแบบเป็นขันเกลียวแบบนี้เลยนะคะ แต่ข้อดีของมันคือฐานแบบแข็งแรงมากค่ะ คือมีสี่เสายึดนะคะ ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็น เอ บี เอส แต่แบบหล่อมาได้หนามากๆ หนึ่งร้อย บาทนะคะ หนูจะไปแบบเร็วๆนะคะ เพราะว่าโรงงานหนูเนี่ยพูดได้เลยว่ามีปากแบบเยอะ พูดว่าเยอะที่สุดยังได้เลยค่ะ เพราะว่าที่เอามาโชว์เนี่ยยังไม่หมดนะคะ ก็ยังมีในโกดังด้วย ก็ก็จะมีตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นปาก Point source นะคะ อันนี้จะเป็นขนาด หกคูณหก นิ้ว เห็นไหม หกคูณหก นิ้วมันก็จะทำมาหลากหลายรูปแบบถูกไหม แต่ว่าข้อดีเนี่ย ข้อดีของปากตัวนี้นะคะ ข้อดีของปากตัวนี้จะเห็นไหมว่าคอมันรีด คอมันรีดมันจะทำคล้ายๆคลึงกับปากเลเล่ ตัวเนี้ยจะมีการรีดเสียงที่ดีมาก แต่ยังคงกระจายเสียงได้กว้าง เพราะว่าเป็นปาก Point source เห็นไหม เนี่ยคอรีด อย่ายุงยูปากอันนี้ อันนี้ปากแบบปกติคอไม่รีดนะคะ อันนี้คือข้อแตกต่างนะคะ แต่ว่าลูกค้าก็เลือกใช้ตามความชอบนะคะ แล้วก็ปากตัวนี้ ปากตัวนี้ก็จะเห็นมากในตู้มอนิเตอร์นะคะ ก็จะมี หก นิ้ว มี แปด นิ้วนะคะ แล้วก็จะมีแบบขันเกลียวกับแบบยึดน็อตนะคะ จะมีแบบขันเกลียวกับแบบยึดน็อตนะคะ ทีนี้วิธีการวางปากเนี่ยจะเห็นว่าแฉกนะคะ มันจะมาไม่เหมือนกัน ถ้าลูกค้าเอาไปวางตู้ตั้ง ใส่ในตู้ตั้ง ฉากตรงนี้นะคะ แกนตรงเนี้ยต้องอยู่แนวตั้ง แกนตรงนี้ต้องอยู่แนวตั้งเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปใส่ตู้มอนิเตอร์เป็นแนวนอนถูกไหม จะนอนตู้ซ้ายตู้ขวา หันซ้ายหันขวาไปยังไงก็ได้ แต่ต้องคำนึงว่าปากต้องวางแนวนี้ ไม่ได้ปากเอียงนี้นะ ปากต้องวางแนวนี้นะคะ คือตามหลักที่ถูกต้องนะคะ ปากตัวนี้ก็เหมือนกัน จะเห็นไหมว่ามันจะมีเส้นเส้นศูนย์กลางของปากนะคะ ก็คือวางแนวตั้งนะ อย่าใช้ผิด มีของดีแล้วอย่าใช้ผิดนะคะ แล้วก็ปาก Point source นะคะ จะเห็นว่าจะมีแบบทั้งเกลียวและแป้นอย่างที่หนูพูดไปนะคะ เกลียวเนี่ยก็มีความ บางกว่าตัวแป้นนะคะ เนื่องด้วยว่าทางโรงงานที่ผลิตเนี่ย จะต้องผลิตมาบางกว่า เพราะว่าตัวเกลียวเนี่ยถ้าหนามากๆนะคะ ก็จะทำเกลียวค่อนข้างยากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเป็นเอ่อมีไดเกลียวก็ต้องเป็นไฟบังคับเป็นปากเกลียว แต่ถ้าเกิดว่าใครมีไดแป้นหรือว่าไดยึดน็อตนะคะ ก็คือแนะนำแบบเป็นปากยึดน็อตไปเลย อย่างเช่นเห็นเห็นไหม ตัววัสดุตัวเดียวกันขนาดเท่ากัน ตัวตัวเนี้ยขายหนึ่งร้อย ตัวเนี้ยขายสองร้อยห้าสิบ คือราคามันต่างกันนะคะ ความหนาแน่นของปาก แล้วก็ความแป้นความยึดน็อตตัวนี้นะคะ ตรงนี้เรียกว่าคอปาก ตรงนี้เรียกว่าคอปากนะคะ ตรงนี้ลูกค้าคิดว่ามีขนาดเท่าไหร่ ตรงนี้นะคะมีขนาดหนึ่งนิ้วนะคะ ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้เรียกว่าหนึ่งนิ้ว ปากยึดน็อต หรือปากแป้นทั่วไป คอจะมีให้เลือกอยู่สามขนาด หนึ่งนิ้ว หนึ่งจุดห้า นิ้ว แล้วก็สองนิ้วนะคะ อย่างเนี้ยก็คือหนึ่งนิ้ว แต่ถ้า หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ คือจะมีความต่าง เห็นไหม ถ้าเกิดว่ามองด้วยรูปไม่ชัดนะคะ เวลาที่ลูกค้าจะซื้อของออนไลน์นะคะ ก็ เขาจะมีบอกว่าปากตรงเนี้ยเท่าไหร่นะคะ ทีนี้วิธีการใช้เราจะรู้ได้ยังไงว่า ไดของเราต้องใช้ปากตัวไหนนะคะ ก็ไดของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าจะเป็นพวกไดเกลียวใส่ปากเกลียว ไดแป้น ถ้าเป็นพวก สี่สี่ เอ หรือว่ายี่ห้ออื่นนะคะ ส่วนมากก็คือจะเป็นคอหนึ่งนิ้วทั้งหมดเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นขนาด ห้า นิ้ว ไว้ห้าหนึ่งนะคะ ก็ ส่วนมาก ถ้าสมัยก่อน ถ้าย้อนไปประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วก็จะเป็นคอหนึ่งนิ้ว แต่พอมาปี สอง ปีหลังเนี่ยตามแบรนด์ต่างๆนะคะ ไดห้านิ้วก็จะทำคอออกมาขนาดสองนิ้ว เพราะฉะนั้นถ้าคอสองนิ้วต้องใส่ปากอะไรคะ ใส่ปากคอสองนิ้ว แต่ทีเนี้ยปาก Point source แบบเนี้ยเขาไม่ค่อยผลิตคอสองนิ้วมา เขาไม่ค่อยผลิตคอสองนิ้วมา แต่คอ หนึ่งจุดห้า นิ้วก็ใส่ได้ เพราะว่ารูยึดน็อตตรงนี้นะคะ เขาทำเผื่อไปให้ว่า เออ เราสามารถขยับนะคะ ตัวนี้ก็คือคอหนึ่งนิ้วครึ่งหรือคอสองนิ้วเนี่ย ไอ้แป้นตัวเนี้ยจะมีความเท่ากัน ยึดกันได้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสว่าตรงเนี้ยมันแค่ หนึ่งจุดห้า นิ้ว หรือว่าไดเนี่ยมันสองนิ้ว ถ้ามันไม่เท่ากันนะ ก็ถ้าไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ก็ใส่ได้ แต่จริงๆถ้าได เวอร์เสียงแหลมที่มีขนาดคอสองนิ้วอะส่วนมากก็ใส่ปาก Line Array แล้วนิยมลงในตู้แขวนจะดีกว่านะคะ ตัวนี้ตัวนี้ก็คือจะเป็นปากแบบ แบบเจ็ดคูณสิบสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบขันเกลียว ก็เราจะเห็นตามตู้งานแบรนด์ high-end นะคะ ก็จะเป็นปากแบบนี้นะคะ เราก็จะมีแบบทั้งเกลียวและแป้นนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็ เราจะเห็นปากแบบนี้นะคะ หรือว่าปากแบบนี้นะคะ ที่มักใช้ใส่ในตู้ Line Array หรือว่าตู้กลาง สิบห้า นิ้วนะคะ ตู้ Point source สิบห้า นิ้วนะคะ เพราะว่าปากเนี่ยมีขนาดไล่เลี่ยกับดอก สิบห้า นิ้วนะคะ แต่ว่า เมื่อกี้ที่พูดไปว่า เราจะเห็นคนใช้งานจำนวนหนึ่งค่อนข้างมากเลยทีเดียวที่เอาปาก Point source ไปใส่ในตู้ Line Array เอาปาก Point source แบบนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เก้า นิ้วหรือว่า สิบ นิ้วไปใส่ในตู้ Line Array ถามว่าผิดไหม ไม่ผิด แต่มันไม่ตรงตามจุดประสงค์ของปากของมัน เพราะปากของมันเนี่ย ถูกคิดค้นมาให้ใส่ตู้ Point source อย่างที่บอกว่าข้อดีของ Point source เนี่ยมันทำมุมกระจายได้กว้าง แต่ข้อดีของ Line Array เนี่ยมันต้องทำมุมกระจายแคบแล้วยิงไปได้ไกล แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเอาปาก Point source ไปใส่ในตู้ Line Array หนึ่งแล้ว มุมกระจายปากจะแคบลง มุมกระจายปากเอ้ยจะกว้างขึ้น แต่จะยิงได้ใกล้ ไม่ไกลเท่าปาก Line Array นะคะ นี่คือข้อเสีย แล้วข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่แบบรับไม่ได้เลยนะคะ ตู้ Line Array เนี่ยเวลาแขวนเราจะแขวนต่อกันหลายๆใบถูกไหมคะ ที่เราเห็นกันข้างเวทีเนี่ย ถ้าเราใส่ปาก Point source ซึ่งไม่ใช่ปากที่เหมาะกับตู้ Line Array เนี่ย เวลาเราใช้งานจริง มันจะเกิดการหักล้างเสียงนะคะ มันจะเกิดการหักล้างความถี่ของเสียงแหลมนะคะ เพราะว่าคลื่นความถี่ของเสียงแหลมนี่มีคลื่นความถี่ที่สั้นมากๆ มันก็จะเกิดการหักล้างได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แต่มันก็ยังมีข้อยกเว้นนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเอาไปแขวนสองใบสามใบจำนวนน้อยนะคะ ก็ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย แต่ถามว่าควรไหมก็ไม่ควร แต่ถ้าใครแบบงบน้อยประหยัดงบนะคะ ถามว่า Point source มันก็ไม่ผิดนะคะ อันนี้มันก็ไม่ผิด มันก็อาจจะเป็นตู้ Point source ไปวางในแนวนอนกลายเป็นตู้ Line Array นะคะ ก็อาจจะได้มุมกระจายเสียงที่กว้างขึ้น แต่ว่าก็อาจจะยิงได้ไม่เท่าปาก Line Array เนาะ ตัวนี้เราเราก็ขายนะ ขายใส่ปากใส่ตู้แขวน สิบสอง นิ้วของเรานะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายทรงนะ แล้วแต่ละทรงก็จะมีให้เลือกคอหนึ่งนิ้วกับคอสอง เอ้ยคอนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ขายดี ตัวนี้ก็ขายดีมากนะคะ ใส่ตู้แปดนิ้วนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้สองร้อยบาทนะคะ เท่านั้นเองนะคะ ก็ตัวต่อไปค่ะ เป็นปากเลเล่ ตัวนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะ ก็มีเยอะมากนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆถึงแม้ว่า ราคาจะแพงกว่า Point source หลายร้อยเท่านะคะ แต่ยอมรับจริงๆเลยว่าปากไลเล่ มันดีจริงๆเลยค่ะ ก็ปากไลเล่นะคะ จะมีหลากหลายรูปแบบ หลากหลายขนาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมเชิงใกล้ๆจัตุรัส หรือว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมเชิงผืนผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบ คือขนาดแบบเยอะมาก อันนี้ก็ อันนี้ก็ขายดี อันนี้ก็ขายดี นี่ ก็คือบอกก่อนว่าปากทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Point source หรือ Line Array เนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรานำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรานำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ ก็ ส่วนมากก็คือทำด้วยเนื้อ Engineering Plastic นะคะ ซึ่งเป็นพลาสติกที่เกรดดีในเชิงอุตสาหกรรมที่เขานิยมใช้กันนะคะ อยากให้ซูมดู อันนี้ อันนี้คือเนื้อพลาสติก คือมันไม่ใช่ เอ บี เอส นะคะ แต่ว่าเขาเรียกว่ามันเป็นพลาสติกประเภทหนึ่ง แต่ว่าอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไร แต่มีความหนาแน่นกว่า เอ บี เอส นะคะ อันนี้คืองานนำเข้า ส่วนอันนี้นะคะ คืองานทำในไทย คือความเนียน ความสวยมันจะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ราคาก็ถูกกว่ากันไม่เยอะนะคะ ถ้าเกิดว่าบางรุ่นที่ต่างประเทศไม่มี หนูก็จะหาฉีดในไทยนี่แหละค่ะ ก็ไม่ไม่ได้แย่นะคะ ก็ ปากไลเล่เหมาะกับตู้ไลเล่ ยิ่งแขวนเรียงเรียงกันหลายๆใบนะคะ ข้อดีของปากไลเล่นะคะ จะมีมุมกระจายที่แคบแต่ไกล แคบแต่ไกลนะคะ ทำให้คุมทิศทางของเสียงได้ง่าย นี่คือจุดเด่นที่เอามาใช้ในตู้ไลเล่นะคะ ก็ต้องใช้ให้ถูกหลักเนอะ ทีนี้ปากไลเล่เนี่ยก็คือจะมีเล็ก ตัวนี้ก็คือจะไปไซส์เล็กสุดที่เรามีนะคะ ใส่ตู้แปดนิ้วเบิ้ลได้นะคะ เวลาเวลาตั้งก็คืออยู่ตรงนี้นะ อ่า เวลาตั้งจริงๆมันต้องตั้งแนวนี้นะ อันนี้เราตั้งแนวนอนให้ลูกค้าเฉยๆนะคะ ก็ตัวนี้เก้าร้อยบาทนะคะ ตกไม่แตกเหมือนเดิมนะคะ ตกไม่แตกเหมือนเดิมนะคะ แต่ปาหัวคนแตกแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นปากไลเล่ที่ขยับขึ้นมาค่ะ ก็จะใส่ตู้ สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วอะไรได้หมดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตู้ของลูกค้าด้วยว่าเป็น สิบสอง สิบ หรือว่า สิบห้า นะคะ แต่ ปากไลเล่ถามหน่อยว่าแต่ละตัว ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนั้น ตัวนู้นต่างกันอย่างไรนะคะ ค่อนข้างตอบยาก ค่อนข้างตอบยาก ถ้าเราไม่ได้เอามาเทียบตัวแต่ละตัว แต่จุด เด่นของปากไลเล่ที่เห็นกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลูกค้าลองดู อันนี้หนูหันข้างให้ดู อ่ะ อันนี้หนูหันข้างให้ดูนะคะ ก็จะเห็นไหมว่าปากตัวนี้มีความป่อง <coughs> ปากตัวนี้มีความป่องนะคะ ส่วนปากตัวนี้มีความ รีบ รีบนะคะอ่าแล้วหน้าปาก มีความต่างกัน อันนี้หนูหยิบสองตัวอย่างที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนมาให้ดูนะคะ ทีเนี้ยสองปากเนี้ย ก็ แนะนำตามการใช้งานจริงของลูกค้านะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ย เอาเน้นเสียง snare เสียง snare นะคะ หรือว่างานดนตรีสดนะคะ ปากตัวเนี้ยจะให้เสียง snare ที่หนากว่า จะให้เสียง snare ที่หนากว่า หรือลูกค้าที่ต้องการย่านความถี่ที่ สี่ถึง แปด เค นะคะ สี่ถึง แปด เค นะคะ ย่านนี้นะคะ เสียง snare จะออกดี ถ้าใช้ปากตัวเนี้ย มันจะดังดีหนาเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าลูกค้าที่ต้องการเสียงซิบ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 นะคะ ซิบแบบปลายซิบซิบนะคะ ก็จะเป็นคอรีดรีดแบบนี้นะคะ จะทำให้รีดเสียงแหลมออกมาได้ดีนะคะ หรือเป็นย่านซิปที่จะอยู่ที่ประมาณ แปดถึง สิบสอง เค หรือว่า แปดถึง สิบหก เค นะคะ ก็ปากสไตล์นี้ไม่ใช่ปากตัวนี้นะ ปากสไตล์นี้ก็จะส่งเสริมการทำงานของ driver เสียงแหลมได้ดี ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการตอบสนองความถี่ของ driver เสียงแหลมตัวนั้นด้วยนะคะ ลูกค้าก็ไม่ตายตัวนะ ตัวนี้เห็นไหม มันต่างกันจริง นี่ อันนี้ อันนี้ก็จะมีความความรีบรีดของเสียงเหมือนกัน นี่ก็ซิปเหมือนกัน แต่ว่าก็จะมีความกระจายของเสียงไปด้วยนะ แล้วก็ คือขายดีทุกปากเลย แต่ว่าปากที่ขายดีก็จะเป็นสองตัวนี้นะคะ ก็ใครชอบสไตล์ไหนก็จัดสไตล์นั้น แต่ว่าอันนี้ นี่ อันนี้นะคะจะเป็นปากขนาดสองไดนะคะ จะใส่ได้สองปากนะคะ ตัวนี้ก็คือแนวเสียงเห็นไหมมันจะป่องๆเหมือนกัน อันนี้เล่นสดอะไรแบบงานดนตรีอะไรก็คือเสียงออกดีเหมือนกัน คอมาให้ หนึ่งจุดห้า นิ้ว รองรับไดขนาด ห้าหนึ่ง ได้นะคะ ถ้าเป็น เจ็ดห้า เอ จะใส่ไม่ได้นะ เพราะว่าตูดมันจะติดมันเบียดกัน ก็ถ้าใครสนใจปากตัวนี้แนะนำว่าให้ซื้อไดไฟเตอร์ ห้าหนึ่ง เอ ของเราไปด้วย เพราะว่าไดไฟเตอร์ ห้าหนึ่ง เอ ของเราอ่ะคอพอดีกับปากตัวนี้เลย ปากเปล่าๆอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ ส่วนปากตัวนี้ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ส่วนมากเราก็ขาย หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นสองไดก็คือจะ หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าเล่นมากๆนะคะ ก็ตัวนี้หนูขายปากเปล่าๆ คือขายดีมากนะคะ ปากละ หนึ่งพัน บาท ลูกค้านี่คือเอาไปใส่ตู้แขวน สิบห้า นิ้วนะคะ หรือว่า สิบสอง นิ้วเบิ้ลนะคะ ก็คือมันป่องเหมือนกันเห็นไหมอ่า มันป่องเหมือนกันก็อยู่ที่ว่าตู้ Line Array จุดประสงค์ของ ลูกค้าและผู้ใช้งานว่าอยากให้ตู้ Line Array ของเราเนี่ยไปในทิศทางไหนมากกว่ากันนะคะ ก็ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เสริมอีกนิดนึงค่ะ เรามีปากตัวใหม่เข้ามานี่เลย ปากตัวนี้ค่ะ ซึ่งเป็นปากที่เรานำเข้ามาสดสดร้อนๆ มีให้เลือกทั้งสีแดงแล้วก็สีดำ อันนี้เป็นไซส์เล็กสุดนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีไซส์ใหญ่แบบไซส์ใหญ่ประมาณนี้นะคะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บวกนะ ห้าร้อย บวกติดตามทางหน้า Facebook อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ตัวเนี้ยเสียงดีมาก แล้วจะเห็นอ่ะซูมดูคอใกล้ๆ เห็นไหมว่าคอเนี่ยมันจะมีบังคับให้ลมไปสี่ทิศทางนะ มันจะต่างจากคอทั่วไปนะ อันนี้คอทั่วไป ถูกไหม มันจะโล่งๆเลย แต่อันเนี้ยมันบังคับให้ไปสี่ทิศทาง เวลาใช้งานเนี่ยอาจจะใช้งานตรงๆ วางตั้งอย่างนี้นะคะ จะเห็นว่าตรงนี้ มันบังคับทิศทางขึ้น อ่า ฝั่งนี้บังคับทิศทางไปทางขวา ฝั่งนี้ทิศทางมาทางนี้ อันนี้ลง อ่ะ ลองซูมดูใกล้ๆ ดีบอกเลยตัวนี้ดีจริงอะไรจริงนะคะ ก็รอติดตามนะคะว่าเราพร้อมจำหน่ายเมื่อไหร่นะคะ part ต่อไปเดี๋ยวเราพาไป เปรียบเทียบระหว่าง Point Source กับ Line Array กันค่ะ มาต่อกันที่ part test เสียงนะคะ เราก็จะเปรียบเทียบปาก Point Source นะคะ รุ่น เก้าคูณเก้า นิ้วตัวนี้นะคะ กับปาก Line Array รุ่น เจ เอช ห้าเก้าหกสาม นะคะ ก็คือตัวนี้เองนะคะ ตัวนี้เลยนะ แล้วก็ Point Source ตัวนี้ ไดที่เราใส่นะคะ ก็คือจะเป็นไดแบบ Fighter นี่เลย เราต่อสายไว้แล้ว นี่ค่ะ Fighter ขนาด ห้าหนึ่ง เอ เท่ากันนะคะ อ่ะ หมุนให้ดูว่า เออ ห้าหนึ่ง เอ เท่ากันจริงๆนะคะ สองตัวนี้เท่ากัน ไม่ได้ต่อผ่าน network แต่อย่างใดก็มี C Condenser สามจุดสาม คอม นิดๆหน่อยๆค่ะ ก็ได้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ Fighter ห้าหนึ่ง เอ ตัวละ แปดร้อย นะคะ แปด โอห์ม max อยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะคะ Voice Coil อยู่ที่ สอง นิ้วหรือว่า ห้าสิบเอ็ดจุดหก มิลลิเมตร นะคะ ก็ดีมาก หนึ่งร้อยสอง ดี บี เนี่ย เดี๋ยวฟังเสียงกันดีกว่าค่ะ ระหว่าง Point Source กับ Line Array มันต่างแค่ราคาจริงหรือเปล่า อันนี้นะคะเราก็ต่อเป็น Speakon ตัวนี้นะคะ เปิดเลยจ้า
Up ahead in the distance, I saw a shimmering light. My head grew heavy and my sight grew dim. Had to stop for the night. There she In the doorway, heard the mission bell. I was thinking to myself, this could be heaven or this could be hell.
ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นปาก Line Array นะคะ ตัวนี้
Show me the way. There were voices down the corridor. Thought I heard them say, "Welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely face. Plenty of room at the Hotel California. Any time of
โอ เค พอนะคะคร่าวๆนะคะก็คือเห็นข้อแตกต่างได้ชัดเจนเลยว่า Point source นะคะก็จะเบากว่า Line Array อยู่แล้วนะคะ Line Array ก็จะมีความพุ่งนะคะ จริงๆถ้าถ่ายระยะไกลนะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างความพุ่งได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าตัวนี้เป็นเพียงแค่เสียงแหลมปกติไม่ได้ผ่าน network แต่อย่างใด แล้วก็ไม่มีเสียงกลางผสมนะคะ ก็ ฝาก พิจารณาด้วยนะคะ เอ๊ะเป็นยังไงกันบ้างคะ พอจุใจกันไหมทั้งปากแบบ Point source แล้วก็ปากแบบ Line Array นะคะ พอมีปากแบบในใจไหมคะว่าตู้ของเราควรใช้แบบไหนดีนะ คลิปนี้พอได้ประโยชน์บ้างไหมคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมนะคะ ถ้าลูกค้าแบบสนใจอยากซื้อปากลำโพงของเรานะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะเป็นที่ ไลน์ at A S Power Tech นะคะ แคป คิว อาร์ Code หน้าจอนี้เลย แล้วก็แอดมานะคะ แคปมาหรือว่าให้เราส่งรูปให้เลือกนะคะ เพราะว่าเรามีเยอะมากนะคะ พูดเลยว่ามีปากลำโพงแบบเยอะมาก แทบจะเยอะที่สุดก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเรานำเข้าเองนะคะสำหรับตัวแทนหรือว่าร้านค้านะคะ ต้องการซื้อจำนวนเยอะๆ เราก็มีราคาส่งให้นะจ๊ะอ่ะฝากติดตามแล้วไปกดไลค์เพจ Facebook ตู้ลำโพงเอี่ยมละออให้หนูด้วย มีอัปเดตมากกว่านี้อีกขอให้ไปกดไลค์นะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หก นะคะ ก็โทรมาสอบถามเบื้องต้นได้นะคะ หรือว่าใครมีแอป Shopee อยู่แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อปากแบบที่ท่านเห็นนะคะ ไปเลือกใน Shopee ได้เลยนะคะ มีเก็บปลายทางนะจ๊ะ ยังไงวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย